รู้สึกมึนครับเหมือนโดนตบหน้า <laughs> ก็เป็นหนังที่ชอบที่สุดในปีนี้เลยนะฮะตั้งแต่ดูมา ผมว่ามันไทยมากนะฮะแล้วก็มันจริงมาก ชีวิตในหนังมันเป็นชีวิตที่ไม่ค่อยถูกออกมาเล่าในหนัง แล้วก็ แง่มุมต่างๆที่ถูกยกขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่จริงมากฮะมันไม่เหมือนหนังมันเหมือนเอาชีวิตจริงมาทำเป็นหนังแล้วผมว่าด้วยความจริงของมัน มันทำให้คนไทยได้ฉุกคิดอะไรหลายๆอย่างนะผมคิดว่าดูเสร็จเนี่ยมันไม่ได้คำตอบนะครับว่าความเป็นไทยมันคืออะไรแต่มันชวนให้เราหาคำตอบ ของคำถามนี้มากกว่าว่าจริงๆแล้ว ความเป็นไทยมันคืออะไรกันแน่แล้วมันยังคงมีอยู่หรือเปล่าครับในรอบหลายๆปีที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีหนังไทยที่ มันดูไทยขนาดนี้นะครับผมว่าก็ น่ามาดูตรงที่มันสะท้อนความจริงของสังคมเราได้แบบไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นหนังนะฮะในความรู้สึกผมว่ามันไม่ใช่แบบหนังในฝันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการสะท้อนความจริงในสังคมออกมา ในหลายๆแง่มุมฮะ